สวัสดีครับแชมป์รถซิ่งนครสวรรค์นะครับ วันนี้พาพี่ๆมาดูสี่ประตู อ่ะมาดูรุ่นอะไร นี่
อุ้ย
Isuzu D-Max นะครับ ตัวที่พี่ตามหาเลยเป็นสี่ประตูยอดฮิตเลย นี่นะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า
หนึ่งจุดเก้าด้วย
หนึ่งจุดเก้า คันนี้สีดำนี่ พี่ๆลองดูเลย
หนึ่งจุดเก้าประหยัดน้ำมันนะดิ
คือว่าเดินทางไกลทางใกล้คือประหยัดหมดเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะ นี่และยางเพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อกี้ นี่นะ นี่ พี่ๆดู อ้าว ปียางอยู่ไหนนะ ยางเป็นปียี่สิบหกนี่ สองพันยี่สิบหก นี่นะ
โห
พร้อมใช้เลยพี่ เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ๆเลี่ยมๆเลยครับ
นี่ดูเส้นตรงกลางนี่นี่โอ้โห
อือหือพี่ๆดู
เปลี่ยนปุ๊บมาถ่ายให้ดูเลยใช่ไหมเนี่ย
คือเปลี่ยนเสร็จมาถ่ายพี่ๆเลยเอาใจพี่ๆแบบว่าเขาเรียกอะไรสายใช้งานนะครับ
อ๋อ อุ้ย
นี่นะครับ เป็นสีดำ สวยนะพี่ๆนะ อันนี้มาถ่ายในรถยังยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้แบบ
อุ้ย ยางอยู่นี่เลย
อันนี้คือยางเก่ายางเดิมนะครับนี่พี่ๆดู
อ๋อ
ยางมันไม่ไหวแล้ว
อ๋อ
ก็เปลี่ยนให้พี่ไปนะครับ คันเนี้ยใครมองหาสี่ประตูเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะ คันนี้ปีสิบเจ็ด ดู โอ้โห ดอกยางนี่แน่นๆเลย
เปลี่ยนใหม่สี่เส้นเลยใช่ไหมเนี่ย
เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดสี่เส้นเลยนะพี่ๆนะ ใครกำลังมองหาอยู่นะ
โอ้
ตัวนี้มีกล้องหลังจากโรงงานนะพี่ๆ
นี่
นี่นี่นี่กล้องหลังจากโรงงาน
โอ้โห
ตัวนี้เป็นตัวสูง นี่
เฮ้ยไม่มีริ้วรอยแทบไม่มีริ้วรอยเลยนะ
เป็นสีดำพี่พี่ ดูดูดูให้พี่ดู
โอ้โคตรเงา
เงาเงาจริงนะครับ สำหรับใครที่มองหากระบะสี่ประตูสักคันหนึ่งนะ ผมแนะนำคันนี้เลย บอกได้เลยคันนี้นะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงด้วย
เนี่ยนะ
มือเดียวป้ายแดง นี่
อุ้ย
คือนี่เจ้าของดูแลรักษาดูดูให้พี่ดู
อือหือ
ภายในนี่สะอาดเอี่ยมนะพี่นะ นี่เป็นผ้ายางของ D-Max นะครับ
เบาะผ้านะ
เป็นเบาะ เป็นเบาะผ้าพี่ อันนี้มาจากโรงงานนะ
ไหนดูหลังคาดิสะอาดปะอุ้ย
ดูพรมหลังคา นี่นะ
หูสะอาดกิ๊บเลย
ยังสะอาดเลี่ยมๆเลยคันนี้ใครมองหาอยู่นะ
เฮ้ยมีลำโพงด้วยนะ
ใช่พี่ตัวนี้เป็นรองท็อป นี่นะ เป็นตัว Z Edition รองท็อป
อ๋อ
มีกล้องหลังมีหน้าจอจากโรงงานด้วยพี่พี่ โอ้แล้วดู พี่ๆให้พี่ดูก่อน นี่
โอ้โห เบาะ อันนี้กี่เกียร์
คันนี้หกเกียร์
หก
ตัวใหม่แล้ว
อ๋อหกเกียร์
หกเกียร์หน้าจอจากโรงงานนะพี่นะ
เนี่ยนะอุ้ย
เป็นหน้าจอเจ็ดนิ้วบลูทูธจากโรงงานเลย
อือหือ
ดูพร้อมให้พี่เลยพร้อมใช้เลยแหละ
เบาะ สภาพดีอยู่เนาะ
เบาะก็ยังสวยอยู่สภาพยังดีอยู่เป็นสีดำเป็นผ้า โอ้โห พี่ๆดูดิ นี่ส่องให้พี่ดูเลย นี่นะอื้อหือ
โอ้ จมน้ำเปล่าอันเนี้ยกำลังมาแรงนะไอ้รถจมน้ำเนี่ย
ตอนนี้กระแสจมน้ำกำลังมาแรงก็ไม่มีนะครับผมไม่เอามาขายให้พี่แน่นอนนะครับผม
ภาษีขาดไหม
คันนี้ภาษีหกตุลาหกเก้า นี่พี่ๆ เอกสารเล่มต้องครบโอนนะครับ
อุ้ยมีเล่มพร้อมโอนเลยนะ
เล่มพร้อมโอนเลย
เฮ้ยหนึ่งจุดเก้าสี่ประตูนี่ภาษีแพงปะขอดูดิ
อ่ะให้พี่ดูก่อนบางคนอาจจะเมื่อหลายสิบปีที่แล้วภาษีสี่ประตูนี่คือแทบจะซื้อไม่ได้นะ
ใช่ เขาบอกหกเจ็ดพันใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวมาดูนะ ฮะ
ปีละพันเจ็ด
พันเจ็ด
ใช่ตอนแรกๆอะสองพันสี่
สองพันกว่ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพันห้าภาษีต่อปีนะพี่ๆนะ
มาเรื่อยๆเหลือพันห้าเนี่ย โอ้โห
ภาษีไม่ขาดด้วยพี่ๆแล้วสำหรับคันนี้นะครับ ใครที่มาซื้อคันนี้ผมบอกได้เลยว่า คือหาได้หาได้ยากแบบเนี้ยสภาพแบบนี้นะ
เป็น เป็นสี่ประตูที่ภาษีถูกนะพูดถึงน่าใช้นะ
เป็นสี่ประตูน่าใช้จริงๆแล้วเครื่อง หนึ่งจุดเก้า พี่ๆประหยัดมากๆแล้วคันนี้ผมอยากให้พี่ๆได้ได้ใช้เพราะอะไรคือคันนี้เจ้าของเนี่ยดูแลดีสีดำสวยกิ๊บเลยแล้วยางเนี่ย
อือหือ อืม อืม
คือผมให้พี่ไปใหม่เพื่อว่ารถพร้อมใช้
อ๋อ
นี่นะเดี๋ยวมาดู
เลขไมล์เท่าไหร่เลขไมล์เท่าไหร่
อ่ะมาดูคันนี้กัน
มีคิ้วหลังคาให้ด้วย
อ่ามีกันศาสตร์รอบคันของแท้จากศูนย์นะ
อืม
นี่ให้พี่ดูก่อน
เฮ้ยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันด้วย
ใช่พวงมาลัยเป็นรองพ็อปนี่จอจากโรงงานนะพี่อันนี้จอแบบนี้ไม่มีเห็นทั่วไปนะต้องจากโรงงาน
นี่ หนึ่งแสนสองหมื่น
อ่ะไม่หนึ่งแสนสองหมื่น
อันนี้แค่เปิดสวิตช์ปุ๊บไฟติดเลยปะ
ติดเลยพี่พี่เป็นตัว
นี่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 
แอล อี ดี
เป็น daylight นะนี่
สตาร์ทให้พี่ฟังเสียงก่อน
อุ้ยพี่สวยเลย เฮ้ยเครื่องเงียบเลย
คือเครื่องเงียบๆเลยพี่ หนึ่งจุดเก้า คือเบาเงียบ
มีไอป่ะมีไอป่ะ
นี่ๆให้พี่ดูก่อนนะนี่นะ นี่ ไม่มีนะ โอ้โห ชัดแจ๋ว
รถ หนึ่งจุดเก้าไม่ค่อยได้ใช้งานแล้วนะ โอ้ โห ปีสิบเจ็ดแต่มี
ปีสิบเจ็ด
มีสีลอกนี้หน่อย
อ่ามีลอกลอนบ้าน
อาจจะเป็นจากตอนล้างเครื่องนะ
อ่า
จากเจ้าของเก่าแล้วกันเนาะ ก็มีบ้างตามสติไอ้ตามชั้นการใช้งานเนาะ
นี่นะ ตามการใช้งานนะพี่ๆนะทุกอย่างเนี่ยผมบอกได้เลยนะคันนี้นะกล้าพูดได้เลยการันตีได้เลยว่า
โอเค
เป็นรถเดิมเครื่องเนี่ยเครื่องเดิมจากโรงงานไม่ได้ไม่มี
ไม่แมป
remap อ่า อู ดี จี อาร์ หรือ
อืม
อะไรทุกอย่างสำหรับพี่ๆเนี่ย
อืม
ที่ชอบรถเดิมๆนะผมบอกได้เลยว่าคันนี้
อืม
คือหายากแล้วสภาพแบบนี้พี่ๆ
อือหือนางฟ้า
ผมพยายามหามาให้พี่เนี่ยลองพี่ๆลองนึกดูกว่าจะได้มาเนี่ยโอ้โหแล้วยางแบบเนี้ย พี่ๆเอาไปใช้กันเนี่ยยางปียี่สิบหก อ่ะให้พี่ดูช่วงล่าง
ช่วงล่างผุเปล่า
ไม่มีผุไม่มีกล่องน้ำไม่มีแน่นอนคันนี้รับประกันเลยจมน้ำนี่คือว่าเอามาคืนผมได้เลยกล้าพูดเลยจริงๆกล้าพูดเลยคันนี้นะ
จมน้ำเปล่า จริงปะเนี่ย โอ้
นี่นะ เครื่องเกียร์ช่วงล่าง
โอ้โหยางอะไร
ไม่ต้องห่วงนะพี่นะ
ยางอะไรไม่เคยแกะเลย
โอ้โห
รถเขาไม่วิ่งอะเนาะอย่างว่าเนาะ
เขาไม่วิ่งเขาจอดอย่างเดียวอะยางอะไรยังเมนเทนอยู่เลยอะพี่พี่
โอ้โห
โอ้ช่วงล่างแห้งๆเลยครับ นี่นะ คือคันเนี้ย ต้องบอกก่อนว่าเป็นรถที่เจ้าของเขาดูแลมาอย่างดีเนาะ นี่นะ
ราคาเท่าไหร่ราคามา
คันนี้นะ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ปีสิบเจ็ด เกียร์ธรรมดานะครับ หกสปีด
อ่า
เอาไปเลย สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท
อุ้ย สี่แสนสองหมื่นเก้าพันบาท
เอาไปเลยนี่
รวมโอนได้เปล่ารวมโอนไป
สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ
อ่า
อ่ะ เอางี้ดีกว่า หนึ่ง พี่ๆสำหรับพี่ๆที่มาซื้อที่แชมป์รถซิ่งนครสวรรค์นะ
อ่า
เอาไปเลย โอนเปลี่ยนชื่อฟรีนะครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดงนะพี่ๆนะ
โหยางใหม่แล้วถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้ใหม่ด้วยได้ป่ะ
เอาไปให้พี่ๆพร้อมใช้งานไปเลยดีกว่า เติมน้ำมันขับอย่างเดียว
อ่า
อ่ะ ยางเปลี่ยนให้แล้ว เล่มโอนให้แล้ว เดี๋ยวถ่ายน้ำมันเครื่อง
อ่า
น้ำมันเกียร์
อ่า
น้ำหล่อเย็นให้พี่ไป
อุ้ย
ก็คือครบพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะครับ
อือหือ
นี่นะสีดำสวยๆเลย
น้ำมันเต็มถังอีกทีนึง
ฮะ
เออเอาไปเลย
เอาน้ำมันเต็มถังอีกอะ
เออ
โอ้โห จะคุ้มพี่ๆอะดิ
เออ
แล้วเราไม่เป็นไร กำไรเหลือน้อย แต่ให้พี่ๆไป
อ่า
สำหรับพี่ๆที่ติดตามนะครับ แชมป์รถซิ่งนครสวรรค์ก็มาซื้อนะครับ
อ่า
ที่ได้โปรโมชั่นนี้ต้องบอกพี่ๆก่อนนะ จะได้โปรโมชั่นนี้ซื้อในราคาเต็มนะพี่ๆนะ
อืม อ่า
นี่นะ แบบนี้เลย
โอ้โห
สีดำด้วยสวยเลี่ยมๆเลยนะพี่ๆนะ
ต้องไปล้างอีกทีเงี้ยเนาะ
เดี๋ยวต้องไปล้างทำความสะอาด ถ้าเกิดว่าพี่ๆซื้อนี่ก็ให้ดูแบบนี้ไปก่อนเลยนะครับ
อุ้ย
อ่ะ เดี๋ยวมาดูอีกคันนึง นี่
อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทษทีโทษที ดูก่อนว่ารถจมน้ำดูตำหนิตรงไหนเออ
อ้าว จมน้ำเหมือนเดิม
โทษทีนะครับพี่ๆเดี๋ยวย้อนย้อนย้อนหน่อย
อ่ะให้พี่ ย้อนให้พี่ดูหน่อยนึง
นี่ถ้ารถรถจมน้ำนี่ นี่ตายพวกเนี้ย จะเป็นสนิมหมดเลยนะพี่ๆนะ
อ่ะ เดี๋ยวมาดูคันนี้
นี่ นี่
นี่ คือทุกอย่างถ้าเกิดว่ามันจมน้ำไปแล้วนะพี่ๆ
เนี่ยแกน
มันจะหมดเลยทั้งหมดเลย
แกนพวงมาลัยเนี่ยจะเปลี่ยนไม่ได้ครับแล้วเป็นเหล็กสนิมจะต้องขึ้นหมดน็อตเนิร์ดเนี่ยเล็กๆน้อยๆเนี่ย
ก็ต้องขึ้นหมดทุกอย่าง
ต้องขึ้นหมดครับ นี่เหล็กเหล็กข้างในนะพี่เนาะเนี่ยข้างในนู้นนะ
คันนี้สภาพนางฟ้าจริงๆพี่ๆอยากให้พี่ได้ไปใช้
นี่ นี่ข้างในนี่จะเป็นสนิมหมดแล้วก็พรมเนี่ยพรมเนี่ยพรมเนี่ย
อ่ะให้พี่ดู
จะต้องเน่า
จะไม่ไหว
เละ
เละหมด
ใช่ถามว่าเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนพรมได้แต่ถามว่ามันก็หลายเรื่องเนาะแล้วก็น็อตต้องเปลี่ยนหมดทุกตัวแล้วก็เนี่ยแกนพวงมาลัยเนี่ยสำคัญเนี่ยคือเปลี่ยนไม่ได้
มันเปลี่ยนไม่ได้จริงๆไหมพี่
เนี่ย นะครับจะเปลี่ยนไม่ได้คือ มันจะเป็นสนิมหมดถ้ารถจมน้ำนะ เพราะว่าตอนนี้รถจมน้ำเนี่ยคือมันระบาดหนักมากจริงๆ
ต้องพี่ๆต้องระวังนะ
เห็นข่าวออกบอกว่าขายช่างโลก็มีนะรถจมน้ำนะ
ก็ รถจมน้ำถ่ายช่างกิโลถามว่า
<laughs>
พี่ๆอยากได้รถแบบไหนนะครับ
อืม
ได้เขาเรียกอะไรอยู่ที่พี่ๆตัดสินใจนะครับผมอ่ะมาเดี๋ยวมาดูฟอร์ดกันต่อ
อ่ะ
นี่วันนี้หามาให้พี่เลย
อุ้ยอันนี้ก็เท่นะ
คันนี้ Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์
อุ้ย
เป็นตัวพิเศษนะพี่ๆนะ แล้วที่สำคัญอยู่ที่บ้านด้วย นี่เป็นคันที่บ้านเลย นี่นะครับ สีบอลเงินสวยรอบคันหมด ชุดแต่งเนี่ย เฉพาะแม็กยางเนี่ย พี่ๆ ไปเช็คราคาได้เลยนะ
อุ้ย
ต้องมีสามหมื่นอัพ
อุ้ยแม็กแม็กยางใหม่อะไรใหม่เนี่ยนะ
นี่นะ แม็กยางใหม่เนี่ยสามหมื่นอัพ อันนี้ยังดีอยู่
โอ้โห
ยางยังยางโคตรหนาเลยพี่ๆดูดิ
แล้วปีอะไรยาง
ยางนี่ ยี่สิบสี่
โอ้ย
แม็กนี่ไม่มีรอยนะพี่พี่พี่ๆเห็นแบบนี้นะ คือจริงๆกล้าพูดเลยนะ ไม่มีรอยเป็นสีดำแล้วยางเป็นแบบเนี้ย เนี่ยแล้วยางโคตรหนา
ชุดแต่งด้วย
ชุดแต่งเป็นซุ้ม
โอ้โห
นี่นะ กระไดเดิมๆ อันนี้เป็นชุดแต่งของเขานะพี่ๆนะ นี่นะ
โอ้โห
กันรอย คันนี้สีบอลเงิน นี่ที่สำคัญ roll bar
โอ้โห
แบบนี้เลยคือแบบมันเท่อะพี่ๆ
อืม
ฟอร์ดนะ ใครที่กำลังมองหา
ตำหนิตำหนิแทบไม่มีเลย
เป็นสีบอลเงินเดี๋ยวเดี๋ยวหาตำหนิก่อนตำหนิคือแบบโอ้โห อ่ะให้พี่ช่วยดูพี่ๆลองคอมเมนต์มานี่ กันชนท้าย ฮัมเมอร์โอ้โหเท่าไหร่เนี่ยพี่พี่เฉพาะกันชนนะ
โอ้โห
นี่นะคันนี้ก็คือแต่งจัดเต็มจริงๆมันดุดันจริงๆพี่
เฮ้ยมันเท่
ใครที่กำลังมองหาฟอร์ดสักหนึ่งคันนะพี่ๆนะ วันนี้ผมจะจัดโปรโมชั่นเอาไปเลยนี่นะยางเนี่ยอ่ะให้พี่ดูจริงๆเลยอะว่าว่ายางมันเป็นยังไงมันแตกลายงามันมันหนามันลึกจริงๆอะ
โอ้โห
คือวิ่งเนี่ยไม่มีเสียงเอาง่ายๆนี่ให้ดูช่วงล่าง แห้งๆเลยนะ
กระบะไม่ผุ
ไม่มีผุไม่มีก่อนแน่นอนพี่ๆ
ไม่จมน้ำนะ
ไม่จมน้ำแน่นอนครับ
อุ้ย
นี่นะสีบอลเงินแล้วดูสีดิ
เฮ้ยมองไกลๆดิ มองไกลมันก็เท่นะ
อ่ะ ลองมองไกลๆดูโอ้โห
อุ้ย
สีบอลเงินคือมัน คือมันวับไปหมดอ่ะพี่ๆลองไล่ๆดูนะมันแวบไปหมดอ่ะ นี่นะ คันนี้นะ ภาษี หกสิบเก้า นี่พี่ยี่สิบห้า กันยาหกเก้า
กรกฎาหกเก้าใช่ไหม
เออกรกฎาหกเก้า
โอเค
นี่เล่มเอกสารครบโอนนะพี่พี่นะ
อุ้ย
คันนี้นี่ฟอร์ดคือสี่ประตูคันนี้นะปีสิบเจ็ดบอกพี่ก่อนเป็น เครื่อง สองจุดสองหก เกียร์ แล้วดูภายในพี่พี่ เป็นเบาะหนัง โอ้ย
วันนี้เป็นเบาะหนังนะ
เบาะหนังแท้ๆเลย
โห ไม้ไม้หนึ่งแสนห้าหมื่นกิโลเมตร
อ่ะหนึ่งแสนห้าหมื่นกิโล
อันนี้เจ้าของล่าสุดเขาถ่ายไปตอนหนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน
โอ้โห
อันนี้ต้องเปลี่ยนตอนหนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน ก็อีกห้าพันโล
อ้าว อีกห้าพันโล
อ่ะ
เหลือถ่ายน้ำมันเครื่องอีกห้าพันโล
อ่ะ
แล้วคันนี้นะครับพี่ๆ พิเศษตรงที่ว่าพรมเนี่ยเป็นเขาเรียกอะไรเข้ารูปทั้งคัน
อืม
ยางเนี่ยเป็นอย่างดีนะชุดหนึ่งก็ สามสี่พัน บาทอันนี้ผมกล้าพูดเลยแล้วเป็นเบาะหนังพี่ๆดูพรีเมียมเลย
อุ้ย
ใครที่ต้องการฟอร์ดนะพี่ๆนะ
มาดูดูจุดหลักก่อนจมน้ำเปล่า
อ่ะ มาดูจุดหลักๆของเรา นี่
นี่
อ่ะให้พี่ดูไปเลยดีกว่า
อันนี้ก็มีสนิม ตามการใช้งานเล็กน้อยเนาะ
อ่ะเป็นความชื้นนะพี่ๆนะ ถ้าเกิดจมน้ำเนี่ยคือเราจะไม่เห็นเขาเรียกอะไรสีของเนื้อเหล็กเลยมันจะเป็นสีส้มเป็นสนิมไปเลยนะพี่ๆนะ
อืม แล้วพรมเนี่ยเน่านะพี่ๆนะเนี่ยจะต้องเน่า
อ่ะให้พี่ดูเลย อันนี้ผมใหม่กิ๊ก นี่นะ โอ้โหให้พี่ดูไปเลยนะครับ สำหรับใครที่มองหาฟอร์ดนะเอาง่ายๆว่าเป็นรถ แบรนด์หลักกับแบรนด์รองดีกว่านะครับ แบรนด์หลักกับแบรนด์รองนะ คันนี้นะ Ford Ranger เอาไปเลย สี่สิบเจ็ด เกียร์ธรรมดา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท
อุ้ย สามแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะ
สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทอ่ะเดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องให้พี่ดูนิดนึง
โอ้ มองไกลๆก็หล่อนะ
สีหล่อมาก นี่ อันนี้ยังไม่ได้ล้างนะพี่ๆนะ
ฝุ่นยังเยอะอยู่เลยนะ
ฝุ่นยังเยอะอยู่เลยนี่เดี๋ยวให้พี่ดู ไม่มีไออ่ะเดี๋ยวมาทำโปรโมชั่น สำหรับ Ford คันนี้นะครับก็เหมือนกันโปรโมชั่นให้พี่ไปเลยเหมือนกับ ดีแม็ก โอนเปลี่ยนชื่อนะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดมาซื้อน้ำมันเต็มถังเอาไปเลย
อุ้ย
สำหรับพี่ๆก็ลองชั่งน้ำหนักดูว่า
ถึงน้ำมันเครื่องมันอีกรอบอีกห้าพันแต่ไม่เป็นไรเราเปลี่ยนให้ใหม่ไป
เปลี่ยนให้ใหม่ไปเปลี่ยนให้พี่ไป
เออ
สำหรับพี่ๆที่สนใจ Ford นี่นะครับต่างกันก็ หนึ่งแสนบาท
อ่ะ
พี่ๆจะเอาแบรนด์หลักหรือแบรนด์รอง
เท่าไหร่อันเนี้ย
อันนี้ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท
สามแสนสองหมื่นเก้าพันบาทส่วนนี้
สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน
สี่แสน
บาท
หุย
อ่าพี่ๆลองเลือกเอาสี่ประตูเหมือนกันแต่ว่า อีซูซุเนี่ยเดิมเดิมเดิม
อืม
ไม่ได้มีของแต่งอะไรก็คือเป็นจากโรงงานแต่ฟอร์ดเนี่ย แต่งมาแล้วตกแต่งมาแล้วนะพี่ๆนะ
โอเค
ชอบแบบไหนใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า ห้า เก้า สอง สี่ หนึ่ง โอเคนะวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
โอ